สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โลกของชูใจ ในคลิปวิดีโอพิเศษในวันนี้นะคะ วันนี้นะคะครอบครัวช้างบ้านน้องชูใจนะคะ ก็ได้จัดทำบุฟเฟ่ผลไม้มานะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของพี่หนูนาและก็น้อง Elin ค่ะ พี่หนูนานะคะ ท่านก็เป็นคุณแม่อุปถัมภ์ของน้องชูใจอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เป็นคุณแม่ FC ที่เมตตาช่วยเหลือสนับสนุนครอบครัวน้องชูใจมาโดยตลอดเลยนะคะ ซึ่งวันคล้ายวันเกิดของพี่หนูนาค่ะ ก็คือวันที่ 19 มกราคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็วันนี้วันที่ 22 มกราคมนะคะ ก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของน้อง Elin นะคะ พี่หนูนาก็เลยได้จัดทำบุฟเฟ่อาหารช้างมาในวันนี้ค่ะบรรยากาศเย็นวันนี้นะคะ อากาศดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็ลมแรง ก็ยังคงมีความกังวลว่าฝนจะตกหรือเปล่านะคะสำหรับผลไม้ของคุณยายนะคะ ก็จะมีแตงโมนะคะ มีมันแก้ว มีสับปะรด แล้วก็กล้วยน้ำว้านะคะ คุณยายก็เช่นเดิมนะคะ ถ้าเป็นกล้วยน้ำว้าครอบครัวของพวกเราก็ขออนุญาตเลือกกล้วยน้ำว้าที่ค่อนข้างสุกงอมให้คุณยายนะคะ เพื่อง่ายต่อการเคี้ยวของคุณยายด้วยนะคะ ซึ่งตัวคุณยายเองอะค่ะ ถ้าใช้ศัพท์แบบควานช้างเลยนะคะ เพราะควานบอกว่าปกติช้างเนี่ยเขาจะมีฟันอยู่ 8 ซีกใช่ไหมคะ ข้างล่างข้างบนเนาะ แต่ว่าของคุณยายอะค่ะ จะมีแค่บนกับล่าง ก็คือมีแค่2ซีกนะคะ เพราะฉะนั้นการเคี้ยวอาหารก็ค่อนข้างลำบาก เราถึงต้องเลือกผลไม้ที่ค่อนข้างแบบไม่แข็งมากให้เขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะแม่หวานและครอบครัวน้องชูชัยนะคะ ก็ขอ Happy Birthday ให้กับพี่หนูนาและก็น้อง Elin ด้วยนะคะ พวกเราก็ขอส่งความรักความห่วงใยนะคะ ผ่านวิดีโอนี้ให้แก่พี่หนูนาแล้วก็น้อง Elin รวมไปถึงครอบครัวด้วยนะคะ ขอให้วันเกิดปีนี้ของพี่หนูนาของน้อง Elin นะคะมีแต่เรื่องราวที่ดีเรื่องราวที่น่าประทับใจนะคะคุณยายอิ่มเลยนะคะสำหรับมื้อบุฟเฟ่ผลไม้นะคะ เนื่องในวันคล้ายวันเกิดของพี่หนูนาและก็น้อง Elin นะคะ และที่สำคัญนะคะ ผลไม้นะคะ เราก็ได้รับความเมตตาจากป้าเจี๊ยบด้วยในส่วนห นะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณทั้งพี่ หนูนา น้อง Elin แล้วก็ป้าเจี๊ยบด้วยนะคะ <laughs> เครื่องเริ่มช้าแล้วนะคะ คุณยายสงสัยจะอิ่มจัดมากเลยนะคะวันนี้ ของคุณยายก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูโต๊ะของแม่แทมมี่ ป้าดุยดุยแล้วก็น้องชูใจกันต่อเลยนะคะ ไปกันเลยจ้า เอาละค่ะ นี่ก็จะเป็นเมนูอาหารฝั่งบ้านแม่แทมมี่ ป้าดุยดุยแล้วก็น้องชูใจนะคะ แต่ว่าของเด็กชูนะคะ พี่ควานเขาให้ทานก่อนแล้วนะคะ ในกระมังใบใหญ่ของเขานะคะ คนสวยเขาจะเลือกหยิบอะไรก่อนนะ กล้วยน้ำว้าก่อนเลยนะคะ โอ้โห นางสาวไทยของเราก็วิ่งมาเลยค่ะ ฝั่งของน้องชูใจนะคะ เมนูของน้องก็จะมีมันแก้วแล้วก็แตงโมค่ะ เดี๋ยวอาจจะมีฟักทองเสริมให้น้องด้วยนะคะ อ้าว หอบเลย หอบใหญ่ๆเลยลูก ป้าดุย คำใหญ่ๆเลยนะลูกนะ จะได้ทันแม่แทมมี่นะคะ ขอความสุขใดๆนะคะ ขอความอิ่มใดๆที่พี่หนูนาแล้วก็น้อง Elin นะคะ ได้เมตตามอบให้กับครอบครัวบ้านน้องชูใจนะคะ ก็ขอให้ทั้งความสุขแล้วก็ความอิ่มเหล่านั้นนะคะ เกิดและมีแก่พี่หนูนาและก็น้อง Elin มากกว่าเป็นร้อยเป็นพันเท่าเลยนะคะ ขอความมั่งมี ขอความมั่งคั่ง ขอความสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง สุขภาพ สติปัญญา และมิตรที่เป็นกัลยาณมิตรนะคะ ให้มีแต่พี่หนูนาและก็น้อง Elin ด้วยนะคะ ไม่มีใครสนใจแตงโม <laughs> กระทงแตงโมเราเลยนะคะ เด็กชูกำลังอร่อยกับมื้ออาหารของเขานะคะ หันตูดให้กล้องอย่างเดียวเลยค่ะ ดูความมือยาวของแม่เทมี่นะคะ มีคนจับแตงโมเราขึ้นมาแล้วนะคะ กลัวหรือเปล่าเนาะ <laughs> เอาละค่ะ โอ้โห เสียงกรอบๆเลยนะคะ แม่ทอมมี่ก็ไม่น้อยหน้าค่ะ แม่ทอมมี่บอกว่า ตาของเราบ้าง เสียงความอร่อยไม่แพ้กันเลยนะคะ ป้าดุยติดใจแตงโมแล้วค่ะ โอ้โห ฟังเสียงความอร่อย ครอบครัวของน้องชูใจนะคะ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่หนูนาแล้วก็น้อง Elin ด้วยหัวใจจริงๆนะคะ ที่เมตตาให้ครอบครัวของน้องชูใจได้เป็นส่วนหนึ่งในความสุขนะคะ แล้วก็ พี่หนูนาเองนะคะ ก็ได้มอบความสุขให้แก่ครอบครัวของพวกเราด้วยนะคะ ในวันสำคัญของพี่หนูนาแล้วก็น้อง Elin ในวันนี้นะคะ มีคนเจิมหน้าผากด้วยทองคำของแม่นะคะ
ขี้โดนขี้
<laughs>
กินเยอะใจก่อน
<laughs> ไปได้ดุยของเรา
ไหน
นี่ฝั่งแม่แทมมี่นะคะ โอ้โห โยนใส่ปาก ดูความโยนนะ <laughs> ไม่มีอะค่อยๆละเมียดละไมใส่ปากเหมือนป้าไม่มีนะจ๊ะ
แกยกตัวมาก
รำคาญแม่เหรอลูก <laughs>
อร่อยอร่อย มาไหมแม่แม่มีอะไร
ไม่เอาอะไรครับ มาทักทายแม่ๆเหรอลูก อ๋อ ขอขอบคุณพี่ Elin แล้วก็พี่หนูนา ใช่ไหมลูก ดูท่าพ่อซะก่อน
พรุ่งนี้แสบเลยเนาะลุง นี่อย่าไปลงใส่ เดินเดินเลย
ป้าดุยก็เริ่มช้าอีกคนแล้วนะคะ <laughs> แม่แทมยังไม่มีแผ่วค่ะ แม่แพมยังได้เรื่อยๆนะคะ
ไม่อันนี้แต่ อันเนี้ย อันนี้เอามันมีกินแต่มันไม่เอา
<laughs> ดูความแบบเหมือนต้องยัดเยียดอาหารใส่ปากให้ลูกอะ <laughs> ป้าดุยเอ้ย หมดแล้วแตงโมอ่ะ ถ้าแม่ไม่หยิบใส่ปากให้ก็ไม่ได้กินแล้ว เอาละค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครอบครัวน้องชูใจก็ต้องขอขอบพระคุณน้อง Elin พี่หนูนา และก็ป้าเจี๊ยบมากๆเลยนะคะ วันนี้ครอบครัวของพวกเราก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะแม่หวานขออนุญาตแถมภาพบรรยากาศของการจัดทำโต๊ะบุฟเฟ่ผลไม้ในวันนี้นะคะ เราก็จะได้รับกำลังใจจากน้องชูใจไม่ห่างอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ตอนนี้พี่ควานก็เริ่มปูหญ้าก่อนนะคะ แล้ว พี่ควานก็จะนำกล้วยแล้วก็มันแก้วนะคะ มาจัดเรียง คือตอนนี้เราวางแผนกันว่าเราจะทำเป็นรูปหัวใจนะคะ ก็กำลัง จัดเรียงกันนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของฟักทองด้วยนะคะ ล้อมรอบรูปหัวใจของเรานะคะ ช่วยกัน
เราก็เรียนอยู่เนาะ
เรียงนะคะ มาในธีมรูปหัวใจค่ะวันนี้ เอาละค่ะ นี่ก็จะเป็นฝั่งโต๊ะของคุณยายเตานะคะ พี่ควานก็จัดให้อย่างสวยงาม แล้วก็มีความระเมียดระไมกันพอสมควรเลยนะคะ อันนี้พี่ควานกำลังจะ สับแตงโมนะคะ ให้เป็นรูปของกระทงแตงโมนะคะ เรามาลุ้นกันค่ะว่าสวยไหมนะคะ
อย่างเงี้ย
มันบอกคืออะไร <laughs> นี่สมกับหน้าตาอยู่
เยอะ
รับฝีมือแล้วเนาะ
<laughs> ของพี่ควาน
คนโม้ได้แค่นี้ดู ยังว่านุ่น
ฝีมืออยู่แล้วอ่ะ
อันนั้นมันเป็นยังนุ่น
<laughs>
มันห่างโพดมันก็ขี้ลายเนาะ
อันนี้กำลังมาประชันฝีมือ
โอ้ฉันมันสุดยอดเลยเนาะ
ทำแตงโมสวย โอ้โห เขาภูมิใจ
ถ้าว่าเรื่องศิลปะนี่ชั้นที่หนึ่งนะ
อ้าว
โรงเรียน
<laughs> ควานน้องชูผ่านไปแล้วนะคะ <laughs>
ต้องรักโลกอยู่วัวอะไร มันเตะกันมันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร สดเนาะ
มันกรอบอ่ะ ยังให้น้ำซ้ำเนี่ย
ทำไมพ่อควานดูคล่องคล่อง นี่สวยสวยสวย
ระดับฝีมือเนาะ ให้มันเป็นมันสนใจยังไง เอาบันเลยมา เราเป็นมวย
อันนี้ขึ้นลูกที่ 4 แล้วนะคะ
พอควานนี่พอขาผลไม้เก่า
อีหลีบ่
นี่เลย
ถึงว่าเนาะมะพร้าวถอดเสื้อก็ได้เนาะ
เอ็มพยายามจะเถยจรุงแต่
ของพี่ควานป้าดุยก็ได้นะจ๊ะ
แกเรียม
สรุป <laughs> ของควานน้องชูไม่ผ่าน <laughs> สวยงามนะคะตามท้องเรื่องไป วันเกิดของพี่หนูนานะคะคุณแม่อุปถัมภ์ของน้องชูเราจะธรรมดาไม่ได้นะคะ นี่แหละค่ะตอนนี้นะคะพี่ควานก็นำมาจัดเรียงนะคะ รอบๆรูปหัวใจของเรานะคะ <laughs> แต่ว่าในคลิปนะคะวินาทีสุดท้ายแม่หวานตัดสินใจเอาแตงโมมากองรวมกันทั้งที่ทุกคนก็บอกว่ามันไม่สวยนะคะ <laughs> จริงๆมานั่งตัดคลิปแล้วก็รู้สึกว่าแบบนี้ก็สวยอยู่แล้ว <laughs> เอาละค่ะครั้งหน้านะคะแม่หวานจะขอแก้ตัวใหม่นะคะ
สวยเพราะอันนี้บ่นี่ สวยเพราะอะไรนี่ สวยเพราะอุ้ย สวยเพราะแตงโมบ่ โอ้ได้ไหมนี่
เอา
นี่
<laughs> ยังไม่เปิดเลยลูกยังไม่เปิดคลิปเลยนะกัน
เอาเลย
<laughs>
ถอย
ชู
ไปใจจับไปเลย
อดทนนะลูก
ได้ไหมโปรเลยอะไร อันนี้เองแค่ในหัวลงไป